เหงามากหรือเปล่าที่อยู่ตรงนั้นเศร้า
น้องวันใหม่โชว์ร้องเพลงเสียงเพราะมาก เฮียๆ ร่วมวงด้วย ช็อตนี้สงสารน้องเลย ยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อารมณ์ดีสุดๆสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ที่นำทีมโดย บอย ปกรณ์ หน่อง ธนา ภัทร์ และน้องวันใหม่ อีกทั้งจะมีโมเมนต์ขำๆ มาเสิร์ฟให้ได้อมยิ้มตามกันอยู่เสมอ ล่าสุดด้านพี่ชายคนรองอย่างหน่อง ธนานั้นก็ได้เผยคลิปขณะที่น้องวันใหม่โชว์สกิลร้องเพลง I'm OK Not OK ของ บอย ป๊อต และบิวกิน ซึ่งก็ต้องขอปรบมือรัวๆ ให้กับเสียงเพราะๆ ของหนูน้อยคนนี้ แต่ดูเหมือนว่าน้องวันใหม่นั้นจะถูกช็อตฟีลสุดๆ เลยล่ะค่ะ เมื่อเฮียๆ ทั้ง 3 คน บอย หน่อง และภัทร์ ขอร่วมวงร้องเพลงด้วย โดยหน่องนั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า บ้านอยู่ข้างๆ RS ตั้งแต่เด็กๆ โชคดีไปนะ ที่แมวมองไม่ได้มาเจอ ไม่งั้นเฟฟางแก้วก็ฟางเฟแก้วเหอะ จากนั้นหน่องก็ยังพิมพ์ในคอมเมนต์แซวน้องวันใหม่อีกด้วยว่า วันใหม่วันใหม่ เศร้ามากหรือเปล่าที่อยู่ตรงนั้น ฮ่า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 งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สงสารน้องวันใหม่กันแบบรัวๆ เลยล่ะค่ะ
โปรดระบายพร้อมรับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างใน
อยากกินมากมากอยากกิน
เอ็นดูวันใหม่มากค่ะ อดทนนะลูกเดี๋ยวเฮียก็โต วันใหม่ดูและเหี่ยใจสุดๆ สายตาและสีหน้าของวันใหม่นั้น อดทนนะลูก สงสารวันใหม่ที่คุณแม่บอกให้ดูแลเฮียวันใหม่ดูแลจริงๆ โอเค เข้าใจแหละที่แม่ฝากเฮียไว้กับวันใหม่ โชคดีนะคะที่เฟฟางแก้วได้เดบิวต์ซะก่อน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็มีรอยยิ้มให้เสมอเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ